สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง ถ้าเก็บเงินไม่อยู่ต้องบูชาพญากบกินเดือนเครื่องรางที่จะนำพาความร่ำรวยมาให้ พญากบกินเดือนเจ้าแห่งราชาโชคราชาทรัพย์ครูบาอเจ้าตำรับพญากบกินเดือนอันลือลั่น พระธาตุดอยจอมแวะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ในตำราไสยเวทไทยใหญ่ถือเป็นเครื่องรางคู่เสริมบารมีพญากบกินเดือนราชาโชคราชาทรัพย์ เป็นเวทวัตถุที่สามารถสะกดทรัพย์สินเงินทองให้หลั่งไหลให้เข้ามาหาเราได้จะดีเด่นด้านช่วยอุดหนุนด้านการทำมาค้าขายให้ค้าขายง่ายขายคล่องเรียกโชคเรียกทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเข้ามาสู่ผู้บูชากบกินตะวันยังเด่นและขลังเป็นพิเศษทั้งข้างขึ้นข้างแรมทั้งกลางวันและกลางคืนอุ้มชูดวงชะตาแก้ชงดับปัญหาเสริมดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองใครดวงตกต้องพกเสริมโชคเสริมลาภโดยเฉพาะลาภลอยโชคลาภในการเสี่ยงโชคนอกจากจะช่วยในเรื่องหาเงินทองการเสี่ยงโชคแล้ว ยังช่วยกินดวงกินรังสี และกินพลังของสถานที่นั้นๆให้กลับมาเป็นคุณ เป็นสิ่งส่งเสริมดวงส่งเสริมโชคลาภแก่เราด้วย ดังนั้นที่ใดที่เขาปรับฮวงจุ้ย แบบสยบมังกรยิ่งแรงยิ่งดี เพราะเมื่อพกพญากบกินเดือนไปเสี่ยงโชคด้วยสถานที่นั้น ยิ่งจะกลายเป็นทำเลทองสำหรับเรา และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ